I greeted my friend with a nice smile, but he didn't even see me.
Okay, so the subject is the same. It's the same subject.
สวัสดีครับ โอเค วันนี้ผมกับเพื่อนๆจะไปกันที่ไอซ์สเกตในเมืองกันนะครับผมนี่เพื่อนๆนี้ ก็ พากัน ก็ประมาณ5คน แล้วก็เดี๋ยวผมไม่เคยไอซ์สเก็ตมาก่อนเลยในชีวิตนี้เดี๋ยวจะลองไปดูว่ามันจะเป็นยังไง อาจจะล้มหน้าทิ่มก็ได้ หวังว่ามันคงจะสนุกนะ เดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าไอซ์สเก็ตที่นี่จะเป็นยังไงนะครับ What we are gonna do today, Shaya?
We're gonna go ice skating.
Ice skating.
Yeah! <laughs>
<laughs>
ตอนนี้นะครับผมแล้วก็มาถึงกันที่ Hillcrest Community Center กันแล้วนะครับ ใครหลาย ๆ คนนะครับที่ไม่ค่อยคุ้นหูกับคำว่า Community Center นั่นคืออะไรสำหรับคนที่นี่แล้ว Community Center นะครับเป็นเหมือนพื้นที่กิจกรรม หรือพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับผมมีให้บริการตั้งแต่ไอซ์สเก็ต ฟิตเนส สนามบาสเกตบอล สระว่ายน้ำ อ่างน้ำร้อน ห้องซาวน่า พื้นที่งานศิลป์และพื้นที่กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมมีกระทั่งสนามไดร์กอล์ฟหรือแม้กระทั่งสนามเบสบอลนะครับผม เรียกได้ว่า all in one เลยทีเดียวเชียว สำหรับวันนี้นะครับผมกิจกรรมที่ผมจะมาทำวันนี้ก็คือ ice skate นะครับผม มันจะเป็นยังไงจะสนุกหรือไม่เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม
หวังว่าจะไม่ลื่นหัวแตกนะ <laughs> เดี๋ยวลองไปสนุกดู โอเค
You need to make your <laughs> helping.
ล้มไปละ5ครั้งครับ <laughs> โอ้ปวดตัวมาก ลื่นมากเลย
Santa lives in the North Pole. Penguins live in the South Pole.
Yes.
So you have to do penguin pizza.
Okay.
Penguin pizza, then you do French fries.
Yeah, fine ครับ
Are you okay?
Do it! Just do it!
Just waiting for him. He's coming.
So just
Fell down again.
do it! Make your dreams come true!
Maybe.
เจ็บเจ็บมากเลย ยังไงนะครับ <laughs> สนุกมากล้มไป10กว่าครั้งได้แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วก็เลยเดี๋ยวต้องกลับกันละได้แผลด้วยข้อมือเจ็บเดี๋ยวก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากคลิปต่อไปด้วยนะครับผมจะเป็น daily life ทั่วไปนะเดี๋ยวจะไปไหนมาไหนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วกันโอเคครับส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม เป็นเส้นทางเดินทางศึกษาธรรมชาติที่ ใกล้เมืองที่สุด